สวัสดีครับ อยู่กับผมเซลล์ศักรินทร์บินได้นะครับ วันนี้มีส่งมอบรถหนึ่งคันนะครับ จะเป็น X Series ตัวยกสูงสีขาวมุกนะครับ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้ แล้วก็ในรุ่นของ X Series ยกสูงตัวสี่ประตูนะครับ จะมีทั้งหมดสองสี มีสีขาว สีดำนะครับ แล้วก็ในระบบเกียร์จะมีสองระบบนะครับ เป็นเกียร์กระปุกกับ เกียร์อัตโนมัตินะครับผม คันนี้ได้ตกแต่งเพิ่มในส่วนของล้อแม็กพร้อมกับยางนะครับ จะเป็นล้อแม็กทรงออฟโรดนะครับ ก้านวาย แล้วก็รัดกับยางดีเซนติ เป็นยางออฟโรดนะครับ ตัว X Series นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวพิเศษของ Isuzu นะครับ ซึ่งจะตกแต่งตัวชุดแต่งจากโรงงานพร้อมสติกเกอร์คาดหน้าคาดหลังนะครับ แล้วก็พวกระบบกุญแจนะครับ ตัวนี้จะเป็นกุญแจ Smart Engine นะครับ สามารถสตาร์ทรถจากรีโมทได้ แล้วก็เป็นกุญแจ keyless นะครับ นะครับ ผมพาชมด้านข้าง ด้านข้างของ X Series ก็จะหล่อประมาณนี้แหละครับ เมื่อใส่แม็กเป็นแม็กออฟโรดไป ยางอันนี้เหมาะกับสายลุยนะครับ ไม่หอนแน่นอน นี่ก็บริเวณด้านหลังนะครับ มีโลโก้ Isuzu ตัวสีแดงเด่นชัดครับ พร้อมโลโก้ X Series นะครับ บริเวณด้านขวาล่างของฝากระบะ ข้างหลังก็มีสติกเกอร์คาดลายนะครับ โอเคครับ แล้วก็มาที่ไฟนะครับ ไฟจะเป็นไฟแบบ Full แอล อี ดี แล้วนะครับ เป็นไฟ เบรก Full แอล อี ดี ไฟท้าย Full แอล อี ดี นะครับ แต่ว่าตัว ไฟถอยหลังกับไฟเลี้ยวจะเป็นไฟหลอดธรรมดาอยู่นะครับ แล้วก็อีกพิเศษอย่างหนึ่งสำหรับตัว X Series ยกสูง สี่ ประตู ทั้ง สอง ประตูนะครับ จะมีในส่วนของโรบาร์ด้านหลังนะครับ แล้วก็ตัวนี้ ได้กระบะไลเนอร์แท้จาก Isuzu ตีเพชรเลยครับผม จะเป็นโลโก้ Isuzu นะครับ ตัวนี้ติดตั้งจากโรงงานนะครับไลเนอร์ เดี๋ยวไปดูด้านในครับ มาถึงบริเวณด้านในนะครับ ก็พวงมาลัยตัวนี้จะเป็นหุ้มหนังนะครับ พร้อมเดินตะเข็บสีแดงนะครับ แล้วก็มีโลโก้ Isuzu สีแดงบริเวณที่กดแตรนะครับ โอเค แล้วก็ในส่วนของหน้าจอมาตรวัดนะครับ จะเป็นจอสีนะครับ ขนาดใหญ่เลย แล้วก็ธีมพื้นพื้นธีมพื้นหลังจะเป็นสีแดงนะครับ เฉพาะรุ่น X Series แล้วก็ตัวหน้าจอก็จะเป็นสีแดง ธีมสีแดงครับ คันนี้เป็นระบบเกียร์ออโต้นะครับหก สปีด สามารถเล่นเป็นเกียร์ manual ได้และแบบอิเล็กทรอนิกส์ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็น ลายเบาะนะครับ ลายเบาะด้านหน้ากับด้านหลังนะครับ จะเป็นลายเดียวกัน แล้วก็คันนี้นะครับออกรถกับผมไปแถมกล้องบันทึกเหตุการณ์ด้านหน้าให้พร้อม memory card สามสิบสองกิกนะครับ ลายเบาะ คันนี้จะคุมธีมห้องโดยสารจะเป็นสีดำแดงนะครับ เบาะสีดำตะเข็บแดงนะครับผม แล้วก็ในส่วนของเพดานห้องโดยสารก็จะเป็นสีดำนะครับ พร้อมมีลำโพง surround บริเวณเพดานให้สองตัวนะครับ โอเคครับ ก็เบ็ดเสร็จคันนี้นะครับสำหรับใครที่กำลังมองหารุ่น X Series หรือว่าจะหารุ่นอื่นไว้ใช้ก่อนสงกรานต์นะครับ สามารถทักเข้ามาสอบถามทาง ไลน์ แอดได้เลยนะครับ หรือว่าอยากเข้ามาดูคลิปแนวตั้งสวยๆ ที่ TikTok ก็สามารถกดลิงก์ หน้าโปรไฟล์หรือว่าใต้คลิปผมได้เลยครับ สำหรับ TikTok นะครับ ถ้า search search สักกลินบินได้ก็เจอเหมือนกันนะครับ หรือว่า search สักกลินอีซูซุก็เจอนะครับ Facebook นะครับ แอท อีซูซุเซลมอสนะครับ Facebook อีกครั้งนะครับ แอท อีซูซุเซลมอสนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม ห้า สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ นะครับ คันนี้นะครับจะใช้งบออกรถอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ย้ำนะครับว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทจะได้ ล้อแม็กทรงออฟโรดพร้อมยางทรงออฟโรดของดีเซนติเลยนะครับ ขับไปออกไปพร้อมขับหล่อๆเลยนะครับสำหรับใครที่กำลังหารถรุ่นนี้กันอยู่นะครับ ก็วันนี้จบลงแล้วนะครับ สักกลินขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ